สมัย ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วครับตำบลซับสมบูรณ์เราคลองมันเป็นร่องน้ำไม่ใช่คลองนะครับเป็นร่องน้ำเมื่อฝนตกมามันก็ไหลบ่าท่วมในพืชไร่ตามไหนเป็นแอ่งก็ขังอยู่นานนะครับ สี่วันห้าวันนะครับพืชไร่ก็จะเสียหายพอทางโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองกับทางสนกมาขุดคลองลอกคลองให้ก็รู้สึกว่าดีนะครับเดี๋ยวนี้น้ำไม่ท่วมแล้วมันไม่บ่าออกไปทำไร่แล้วมันจะวิ่งตามในคลองไปนะครับถึงจะออกไปข้างนอกก็ จะเป็นแค่ สี่ห้า ชั่วโมงสามชั่วโมงก็จะแห้งยุบลงนะครับ
ด้วยกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองเป็นโรงงานผลิตน้ำตาลซึ่งใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบ การจัดหาวัตถุดิบที่ยั่งยืนก็เป็นนโยบายของเราที่ควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อม โครงการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนี้อยู่ภายใต้โครงการส่งเสริมเกษตรที่ยั่งยืนซึ่งเราทำที่ตำบลซับสมบูรณ์ วัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำหลากและช่วยเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน ให้เข้ามาช่วยด้านเทคนิค
สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำหรือสสน.เป็นคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่นำข้อมูลมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ของชุมชนให้เข้าถึง และหนึ่งในบทบาทที่สำคัญที่รัฐบาลมอบหมายให้ทางสสน.ดำเนินงานก็คือการนำ สารสนเทศมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ระบบน้ำในพืชไร่ ซึ่งตำบลซับสมบูรณ์เป็นพื้นที่ตัวอย่างของแนวทางในการจัดการน้ำสำหรับระบบน้ำในพืชไร่ ซึ่งการจัดการน้ำชุมชนนี้จะสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนในการพึ่งตนเองในการบริหารจัดการน้ำชุมชนต่อไป
เมื่อแต่ก่อนนะครับมันไม่มีคลองอย่างนี้นะครับปลูกอ้อยก็จะปลูกแค่ ฤดูฝนอย่างเดียวตั้งแต่มีคลองมีน้ำมาแหล่งน้ำมานี่นะครับ เราก็รู้สึกว่าดีใจนะครับปลูกข้ามแล้งได้เลยนะครับใช้น้ำหยดกันส่วนมากจะเป็นอ้อยนะครับเพราะแหล่งน้ำเรามันดีนะครับเป็นพืชที่ได้ได้ปลูกแล้วครั้งนึงในหลายปีคันคลองเราก็ได้ปลูกกล้วยนะครับปลูกไผ่แล้วก็มีบางคนก็มาหาปลานะครับสร้างรายได้ในครัวเรือนได้นะครับหากินกันในครัวเรือนนะครับ ครับพวกเราชาวชาติสมบูรณ์นะครับต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยรุ่งเรืองนะครับอุตสาหกรรมนะครับและก็สสนนะครับที่มาขุดลอกคลองให้เรานะครับชาวซับสมบูรณ์เราจะขอดูแลคลองนะครับคันคลองฝายน้ำล้นนะครับ ให้ดีๆตลอดไปเลยครับขอบคุณครับ
ทางเรานอกจากสนับสนุนงบประมาณแล้ว พนักงานของเราก็ยังเป็นคนช่วยชุมชนทำข้อมูลผังน้ำช่วยประสานงานกับสสน ทางสสนเองก็ได้ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ช่วยออกแบบวางแผนโครงการทางชาวบ้านเองก็เสียสละพื้นที่ของตนเองเพื่อขุดขยายคลอง ทั้งหมดนี้มันคือความสำเร็จที่ยั่งยืนทำให้เกษตรกรมีผลผลิตที่ดีชุมชนมีรายได้เพิ่มจากการหาปลา มีเศรษฐกิจครัวเรือนที่ดีขึ้นระบบนิเวศก็สมบูรณ์ขึ้น เติมเต็มความสุข และคุณภาพชีวิตของชุมชนได้อย่างยั่งยืนจริงๆครับ